안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาต่อกันที่เรื่องของสระผสมกันค่ะ สระผสมนะคะมันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกันค่ะ เรามาทำความรู้จักทั้ง สิบเอ็ด ตัวกันค่ะ มาเริ่มกันที่นะคะเซตแรกเลยนะคะ ต้องใช้คำว่าเซตเพราะว่านะคะเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะคะ ระหว่าง สี่ ตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกเราต้องแยก แอ กับ เอ ให้ออกจากกันให้ได้ก่อนนะคะ ว่าเอ้ยเขามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็จะมีหลักการจำยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูส่วนที่เขาต่างกันเนี่ยนะคะ เรามาดูส่วนที่เขาเหมือนกันก่อน สระแอและสระเอเนี่ยนะคะ ส่วนที่เหมือนกันของเขาก็คือเขาจะมีขีดตั้งๆเหมือนกันแบบนี้อ่าทุกคนสังเกตนะนะคะขีดตั้งๆของเขาแบบนี้ นี่คือส่วนที่เขามีเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ทุกคนการที่เราจะจำได้เราต้องจำส่วนที่มันแตกต่างกันใช่ไหมคะอ่ะทุกคนลองสังเกตดูนะคะ สิ่งที่เขาแตกต่างกันคืออะไรคะ คือขีดใช่ไหมคะ ระหว่างขีดที่อยู่ด้านในกับขีดที่อยู่ด้านนอก นี่แหละคือส่วนที่จะทำให้เรานะคะ แยกระหว่างสระแอและสระเอออกจากกันได้นะคะอ่าถ้าขีดอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ขีดอยู่ด้านในต้องเป็นสระแอนะคะ เราก็เขียนโน้ตไว้ค่ะ ขีดใน แอ ขีดในแอขีดในแอเนาะ และขีดนอก เอ แบบนี้ค่ะอันนี้เรามาลองขีดกันนะคะ ขีดอยู่ด้านในคือสระแอขีดในแอขีดในแอโอเคไหมนะคะ ส่วนปลายขีดอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ ด้านนอกเนี่ยก็คือให้ขีดนะคะ เล็กๆเนี่ยนะคะเขาอยู่ด้านนอกแบบนี้ ถ้าขีดอยู่ด้านนอกคือสระ เอ นะคะอ่ะทุกคนท่องนะคะอ่ะสองรอบแล้วกันนะคะ ขีดใน แอ ขีดนอก เอ อีกรอบนึงค่ะ ขีดใน แอ ขีดนอก เอ นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค นี่คือวิธีการจำแยกนะคะ ระหว่าง แอ กับ เอ ค่ะ หรือเราอาจจะมีวิธีหนึ่งระหว่างสระแอนะคะ ทุกคนคิดว่าสระแอเนี่ยมันคล้ายๆอะไรนะคะ อาจารย์คิดว่ามันคล้ายบันไดแต่แค่เป็นบันไดขั้นเดียวนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นการจำก็ได้ หรือว่าคล้ายตัว H ชูๆใช่ไหม S นะคะ H นะคะ ตัวนั้นเนาะ ที่มันเป็นตัว H นะคะ ที่เราจำกันนะคะ หรือยังไงก็ได้ค่ะทุกคน วิธีที่จะทำให้เราแบบจำได้นะคะ เราท่องจำไปได้เลยเนาะ โอเคนะคะ ทวนรอบสุดท้ายค่ะ ระหว่าง แอ กับ เอ นะคะ เพราะว่า แอ กับ เอ นี่สำคัญ เพราะว่าถ้าเรียนดูตัวข้างหลังที่อยู่ข้างๆกัน หมายความว่าถ้าเราจำ แอ กับ เอ ได้ เราก็จะได้ แย กับ เย ตามมาใช่ไหมคะ โอเค ทวนกันหน่อยนะคะ ขีดใน แอ ขีดนอก เอ ขีดใน แอ ขีดนอก เอ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สองตัวด้านหลังค่ะ อ่า สองตัวด้านหลังนะ ขีดนะคะ สองขีดเท่ากับยอยักษ์ค่ะ อ่าสองจังหวะนะ ขีดที่อยู่ด้านในนะคะ ขีดที่อยู่ด้านในคือสระแอใช่ไหมคะเนี่ยเราก็เขียนสระแอมาแล้ว และนะคะสองขีดเนี่ยสองขีดที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ อาจารย์จะแทนเป็นสีส้มแล้วกัน นี่ใช่ไหมคะ ขีดที่อยู่ด้านในสองขีดแบบนี้เท่ากับ ยอยักษ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นยอแอ แยนะคะ ก็เลยได้สระแยเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ อ่าทวนอีกรอบค่ะ ถ้าเราจำขีดในได้ขีดในนะคะ ขีดในถ้าเราพูดว่าขีดในเฉยๆให้เท่ากับสระแอใช่ไหมคะ ขีดในแอขีดในสองขีดเท่ากับสระแยขีดในสองขีดเท่ากับสระแยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ถ้าเราเริ่มผสมคำหรือว่าเราเริ่มฝึกสะกดคำใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าเราเจอนะคะ ตัวที่เหมือนนะคะ ตัวบันไดมีขีดเดียว หรือตัวบันไดสองขีดนะคะ หรือเราจะจำเป็นขีดในหนึ่งขีด ขีดในสองขีดก็ได้ ยังไงก็ได้นะคะ เหมือนที่อาจารย์บอกไปเนาะ โอเคทวนค่ะสองรอบ ขีดใน ขีดใน แอ ขีดในสองขีดเท่ากับสระแยอีกรอบนึงค่ะ ขีดในต้องแอขีดนะคะ ขีดในแอนะคะ ขีดในสองขีดเท่ากับสระ แยค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อกันที่ขีดนอกนะคะ ขีดนอกคือสระอะไรนะ สระ เอ ใช่ไหมคะ ขีดนอกต้อง เอ นะคะ ส่วนนะคะ ถ้าขีดนอกสองขีดค่ะ คือขีดอยู่ด้านนอกเนี่ยเท่ากับ เอ อยู่แล้ว สองขีดเท่ากับยอยักษ์ใช่ไหมคะ รวมกันเป็นยอ เอ เยนะคะ จะจำเยได้ต้องจำ เอ ให้ได้ก่อน อีกรอบนึงจะจำ เอ ได้ต้องจำนะคะ จะจำเยได้ต้องจำ เอ ให้ได้ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขีดนอกต้อง เอ นะคะสองขีดนะคะสองขีดที่อยู่ด้านนอกต้องเป็นสระ เยนั่นเองค่ะ ท่องบ่อยๆ ทวนบ่อยๆนะคะสำหรับสระสี่ตัวนี้เนาะจริงๆอ่ะไม่ไม่ยากเกินไปนะคะ โอเค ทวนรอบสุดท้ายนะคะสี่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะขอทวนเป็นคู่ๆแล้วกันนะคะอาทวนแอกับแยก่อนแอกับแยก่อนนะคะแอกับแยนะคะ มีลักษณะยังไงนะทุกคนนะคะ ที่จะทำให้เราจำเขาได้ ขีดเขาต้องอยู่ยังไงคะ ขีดต้องอยู่ด้านในใช่ไหมคะ ขีดอยู่ด้านในเท่ากับสระ แอนะคะ ขีดอยู่ด้านในเท่ากับสระ แอ ถ้านะคะขีด ในสองขีดต้องเท่ากับอะไรคะ แย ขีดในสองขีดเท่ากับแยนะคะแอแยแอแยมาคู่กันค่ะนะคะ ดูแค่ว่าเขามีขีดเดียวหรือมีสองขีดที่อยู่ด้านในนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองเอาพยัญชนะนะคะมาฝึกผสมนะคะ รวมกันดู พยัญชนะอาจารย์ขอใช้ตัวเดิมนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าพยัญชนะตัวเดิมของอาจารย์ก็คือคอควายกอไก่หรือตัวคีหยอกนั่นเองค่ะ ตัวคีหยอกตัวนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ตัวเดียวอยู่หน้าสุดแบบนี้นะคะ เขาจะต้องออกเสียงเป็นคอควายใช่ไหมคะ ผสมอยู่กับสระอะไรคะ สระแอค่ะ ถ้าเป็นสระที่มีในไทยนะทุกคนเราก็ออกเสียงได้ตามปกติได้เลยนะคะคอแอแคนะคะ ได้เลยค่ะ แค อืมเหมือนฉันแคร์เธอนะแคนะคะ อันเดียวกันเนาะ โอเค ทีนี้ค่ะมาเรื่องของสระแยกันบ้างนะคะ สระแยนะคะ เป็นสระที่ไม่มีในไทยค่ะ ให้เราทำการเขียนเรียงตามตัวได้เลยค่ะ เริ่มจากพยัญชนะก่อนเนาะ ก็คือคอควายค่ะ สระอะไรเอ่ย ขีดในสองขีด สระแยก็ให้เขียนคำว่าแยต่อมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เอาเสียงว่าแคนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าเอ่อเรื่องของสระที่ไม่มีในไทยเนี่ย เราจะไปอ่านว่าคแยตลอดไปไม่ได้นะคะ การอ่านที่ถูกต้องคือเราต้องออกเสียงแบบควบกล้ำนะคะ ต้องออกได้เสียงเดียวนะคะ ก็คือรวบจนได้เสียงเดียวนะคะ ช่วงแรกๆถ้ายังไม่ชินก็คแยก่อนได้ค่ะ และหลังจากนั้นเราต้องแบบแค แคนะคะก็คือเสียงเขอมาแล้วก็ตามแยแค แคแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาทวน A กับ เย กันบ้างค่ะ A นะคะ สระ A ลักษณะการจำของเขานะคะ ขีดต้องอยู่ตรงไหน ขีดนอกใช่ไหมคะ ถ้าขีดอยู่ด้านนอกแบบนี้คือสระ A ขีดอยู่ด้านนอกคือสระ A อีกรอบนึงค่ะ ขีดอยู่ด้านนอกต้องสระ A นะคะ พูดบ่อยๆ ทวนบ่อยๆ มีการเขียนไปด้วยนะคะ พูดไปด้วยตามองนะคะ อะไรแบบนี้ทำทุกอย่างให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ พอขีดอยู่ด้านนอกเนี่ยก็คือสระ A แล้วนะคะ แต่พอด้านนอกนะคะ บวกกับสองขีดค่ะ ต้องเท่ากับนะคะ นอกสองขีดต้องเท่ากับสระเยนะคะ นอกสองขีดต้องเท่ากับเยเนาะ เพราะว่านอกเนี่ย A และสองขีดเท่ากับยอยักษ์รวมกันเป็นยอ A เยนะคะ อ่ะทวนสองรอบก่อนที่เราจะลองฝึกผสมกันคำกันนะคะ ขีดหน้า ขีดนอก ขีดนอก A ขีดนอก A ขีดนอกสองขีดเท่ากับสระเย ขีดนอกสองขีดเท่ากับสระเยค่ะ ทีนี้เหมือนเดิม เอาตัวเดิมนะคะ มาผสมค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สระที่เป็นแกนแนวตั้งๆ แบบนี้คือเขาตั้งๆมาแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พยัญชนะแล้วก็สระต้องวางอยู่ข้างๆกันนะคะ เอาพยัญชนะขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยสระเด้อนะคะทุกคน อ่ะตัวนี้นะคะก็จะรวมเป็นคอ A K นะคะ K ปกติได้เลย เพราะว่าคำนี้นะคะ สระตัวนี้มีในไทยนั่นเอง ก็ผสมได้ปกตินะคะ คอ A K นะคะ ก็จะออกเสียงค่อนข้างง่ายนิดหนึ่งเนาะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้สระเยแน่นอนไม่มีในไทย ทำ ทำยังไงคะ เขียนเรียงตามตัว เริ่มที่พยัญชนะก่อนนะคะ ก็จะได้เสียงเป็นคอควายเนาะ ตามด้วยอะไรคะ ขีดนอกสองขีดต้องเท่ากับเย คำนี้ออกเสียงว่า K K ก็คือขะเย K K ขะเยนะคะ แบบนี้เนาะ K โอเค ฝึกเยอะๆนะคะ ถ้าช่วงแรกๆออกไม่ได้ไม่แปลกนะคะ ตอนช่วงอาจารย์เรียนแรกๆก็ออกไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ คือเอ่อลิ้นมันไม่ไปอะทุกคนนะคะ มันเจ็บกกลิ้นนิดนึงใช่ไหมคะ มันเจ็บเอวนะคะ แบบว่าพูดไม่ได้สักทีนะคะ แต่ ทุกๆภาษาค่ะเออเราต้องแบบว่าฝึกเยอะๆพูดเยอะๆแล้วก็ฟังนะคะเราอาจจะเริ่มไปฟังคนเกาหลีมากขึ้นเพื่อให้เราแบบเกิดการเลียนเสียงและพูดคำแบบภาษาเกาหลีเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะก็จะช่วยได้ในเรื่องของการออกเสียงเช่นเดียวกันนะคะหรือเนี่ยออกเสียงตามอาจารย์ทุกๆครั้งนะคะก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะทุกคนนี่ก็คือสระผสมสี่ตัวแรกนะคะที่เราจะทำความรู้จักกับเขาเนาะอ่ะเรามาทวนรอบสุดท้ายนะคะแล้วก็จะไปสระคู่ต่อไปค่ะ อ่ะทุกคนขีดในคือสระแอนะคะขีดในต้องแอนะคะขีดในสองขีดละคะ สองอ่าขีดในสองขีดต้องแยขีดในสองขีดต้องแยค่ะทีนี้ขีดนอกขีดนอกขีดนอก A ขีดนอกต้อง A ขีดนอกสองขีดขีดนอกสองขีดเท่ากับสระ เยค่ะนะคะนอกสองขีดต้องเยนะคะ แบบนี้เนาะ ทวนบ่อยๆค่ะทวนบ่อยๆนะคะโอเคนะคะสระคู่ต่อมาค่ะ โอเคทุกคนสังเกตเลยสระคู่ต่อมานะคะเรามาดูนะคะเขามีส่วนที่แตกต่างกันและส่วนที่เหมือนกันมีไหมคะ จริงๆแล้วนะคะคู่เนี้ยจำง่ายนะคะจำว่าสระทั้งสองตัวเนี่ยจะมีหัวอ่ะอาจารย์ขอเรียกอันนี้นะคะไอ้ไอ้ขีดเล็กๆข้างล่างเอ่อขีดเล็กๆตรงนี้นะคะตะนุตะนุตอย่างเงี้ยค่ะตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ขอเรียกเป็นหัวแล้วกันเนาะในในในสระสองตัวนี้นะคะอ่ะทุกคนสระสองตัวนี้นะคะจะมีหัวหัวเนาะ อ่ะทุกคนถ้าสระวาหัวยังไงคะหัวต้องหันออกจากกัน อืม หัว หันออก จากกันโอเค โน้ตไว้นะคะทุกคนสระวานะคะทั้งสองตัวคือในความมันเป็นสระผสมก็คือเอามาผสมกันใช่ไหมคะก็สระสองตัวนี้พอมาผสมกันคือเหมือนแบบนักเรียนแบบเหมือนคนซังขี้หน้ากันนะคะเหมือนคนแบบเกลียดกันแบบว่าหันหัวไปคนละฝั่งอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบจินตนาการภาพไปด้วยนะคะจะได้จำง่ายๆเนาะอ่ะนะคะหันหัวออกจากกันแบบนี้นะคะคือสระวาหันหัวออกจากกันเท่ากับสระวาโอเคไหมคะ อ่าทีนี้ค่ะทุกคนสระวอเราจะจำได้ยังไงทุกคนดูวิธีการหันหัวเขาเออหันหัวจุ้มกันเลยหันหัวเข้าหากันใช่ไหมคะเออจุ้มนี่น่าจะเป็นภาษาอีสานนะทุกคนหันหัวเข้าหากันใช่ไหมคะอ่าเอาหัวแบบเหมือนเอาหัวซุกกันอย่างเงี้ยเลยนะคะ โอเคนะคะ หัว หันเข้าหากันอันนี้คือส่วนแตกต่างแล้วนะคะของกันและกันนะคะระหว่างวากับวอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแยกได้ด้วยวิธีนี้นะคะ โอเคทวนอีกรอบว่าหัวต้องยังไงนะคะจำไว้เลยว่าหัวต้องหันออกจากกันนะคะแบบเกลียดหน้านะคะเกลียดหน้าไม่อยากมองนะคะหันคนละฝั่งไปเลยเนาะทุกคนจำไว้นะคะจะเป็นสระวาได้ต้องมีหัวทั้งสองตัวนะคะทั้งตัวนะคะตัวที่อยู่ด้านหน้าและตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะต้องหันหัวออกจากกันโอเคไหมคะสระวาหันหัวออกจากกันต้องวานะคะ ทีนี้ค่ะวอวอนะคะรักกันมากนะคะหันหัวแบบว่าเข้าหากันนะคะเอาหัวซุกกันอยู่นะคะจุ้มกันอยู่เนาะโอเคนั่นคือสระวอนะคะนี่ก็คือส่วนที่แตกต่าง ถ้าทุกคนจำได้นะคะก็คือใช้วิธีนี้แหละนะคะอาจารย์เชื่อว่าน่าจะจำง่ายขึ้นเนาะทีนี้ทุกคนเราเราจะเห็นว่าพอมันเป็นสระผสมอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะวางพยัญชนะนะคะเวลาที่ผสมกันเนี่ยไว้ตรงไหนดีนะคะทุกคนคะถ้าเป็นพยัญชนะต้นเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องวางพยัญชนะไว้ด้านบนสุดค่ะ แล้วก็หาความ balance นะคะให้กับเขา พยัญชนะอาจารย์ใช้ตัวเดิมนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขอเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะเวลาที่นักเรียนจะเขียนเนาะสระที่มันเป็นแกนแนวนอนมันก็ควรจะอยู่ด้านด้านล่างของเขาเสมอนะคะส่วนที่เป็นแกนแนวตั้งเราก็เขียนตั้งๆอย่างเงี้ยค่ะให้มันได้ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือวิธีการวางสระผสมนะคะที่มีสองตัวที่ทั้งวางด้านล่างแล้วก็วางข้างๆนะคะพยัญชนะเอาไปใส่ด้านบนค่ะนะคะแบบนี้เนาะทุกคนก็ลองฝึกเขียนตามอาจารย์ดูนะคะ แล้วก็สระวอเนาะเราก็เริ่มจากการเขียนพยัญชนะตัวแรกก่อนสระอันนี้สระผสมใช่ไหมคะ เขามีกี่ตัวเราก็เขียนให้ครบเนาะเราก็เขียนให้มัน balance กันนะคะแบบนี้ นี่แบบนี้นะนะคะฝึกเขียนเยอะๆดูนะคะฝึกเขียนเยอะๆดูคือก็จะเห็นว่ามีความแบบยึกยือมากๆนะคะมือสั่นสุดเนาะอ่านะคะโอเคนะคะวิธีการเขียนก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลองเขียนว่าเขาอยู่กับพยัญชนะตัวอื่นบ้างละกันเผื่อใครยังมองภาพไม่ค่อยออกเนาะอ่ะสมมติว่าเขาอยู่กับตัวนอหนูละกัน เราก็เขียนนอหนูขึ้นก่อนนะคะอันนี้เป็นสระผสมสระวอใช่ไหมคะหัวตรงจุ้มกันทุกคนก็เขียนสระที่อยู่ด้านล่างก่อนแล้วค่อยตามด้วยสระที่อยู่ข้างๆแบบนี้นะคะมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะประมาณนี้ อ่าส่วนถ้าเป็นสระวาเนาะอ่าเป็นฮอนฮูกแล้วกัน อ่าโอเคเราเราเขียนฮอนฮูกมาก่อนตามด้วยสระที่อยู่ด้านล่างก่อนแล้วก็สระที่อยู่ข้างๆเห็นไหมคะ เราก็จะได้สระวามาแล้วนะคะแบบนี้นี่คือวิธีการเขียนนะ โอเคค่ะทีนี้เรามาลองออกเสียงกันระหว่างวากับวอนะคะทุกคนอย่าลืมนะวากับวอส่วนที่แตกต่างกันเขาดูจากไหนคะดูจากหัวที่หันออกจากกันหรือหันเข้าหากันนะคะถ้าแบบเออเกลียดขี้หน้ากันมากหันออกจากกันนะคะคือสระวานะคะถ้าแบบเออสระที่รักกันมากนะคะคือสระวอนะคะหรือมีอีกวิธีหนึ่งนะคะในการจะดูนะทุกคนให้เราจำวิธีนี้ก็ได้นะคะก็คือทุกคนจำไว้เลยอันดับแรกคือสระที่มีแกนแนวนอนและแกนแนวตั้งผสมกัน เท่ากับวอแหวน อืม ถ้านะคะอันนี้อาจารย์ให้ลองสังเกตนะต่อไปเนี้ยค่ะทุกคนจะเห็นว่ามันมีแกนแนวตั้งและแกนแนวนอนผสมกัน ตลอดเลยทุกคนจะเห็นว่าทุกตัวจะมีวอแหวนมาด้วยนะคะนี่แหละอันนี้ก็คือหลักการจำอีกอันนึงนะคะจำไว้นะอีกรอบนึงแกนแนวนอนและแกนแนวตั้งนะคะผสมกันจะเท่ากับวอแหวนวอแหวนก่อนนะแล้วเอาสระที่อยู่ด้านหลังค่ะมาผสมก็คือสระที่อยู่ด้านหลังสุดคือสระ อา ใช่ไหมคะรวมกันเป็นสระวาใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะนะคะใครใครชอบแบบไหนนะคะเอออาจจะดูที่หัวก็ได้หรือดูวิธีนี้ค่ะแกนแนวตั้งแกนแนวนอนนะคะผสมกันเนาะนอนตั้งนอนตั้งผสมกันเท่ากับวอแหวนแล้วเอาสระ ข้างหลังสุดนะคะ มาผสมคือสระวา ก็เลยได้เป็นสระวาแบบนี้ก็ได้นะคะ สระวอหลักการเดียวกันค่ะ แกนแนวนอนแกนแนวตั้งเท่ากับอะไรคะ เท่ากับวอแหวน แล้วก็เอาสระข้างหลังมาผสม สระข้างหลังนะคะ หันไปฝั่งไหนคะ หันไปซ้ายใช่ไหมคะ ซ้ายต้องอ ที่เราแบบเรียนเรื่องของสระเดี่ยวกันมาใช่ไหมคะ รวมกันเป็นวอวอ ก่อนที่เราจะมาเรียนสระผสมนะคะ เราควรจำสระเดี่ยวให้ค่อนข้างที่จะแม่นก่อนนะ แล้วค่อยมาเริ่มสระผสมนะคะ จะได้ไม่แบบไม่ตีกันเนาะนะคะ แบบโอ้ตีกันไปหมดเลย ไม่รู้จะจำตัวไหนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการจำนะคะ วากับวอเนาะ มีสองวิธีนะคะ อย่างที่อาจารย์แจ้งไปนะดูหัวก็ได้นะคะ หัวที่หันออกจากกันนะคะเกลียดกันนะเกลียดกันมากนะคะ แบบไม่อยากนั่งมองหน้ากันนะคะ คือสระวานะคะ แต่แบบเออตอนที่รักกันนะคะ แบบเอาหัวแบบแทบจะซุกกันอยู่นะคะ แบบนี้คือสระวอโอเคไหมคะ แล้ววิธีการจำวาอีกอันนึงก็คือแกนนอนแกนนอนตั้งผสมกันเท่ากับวอแหวน แล้วเอาสระข้างหลังมาผสมเป็นวออาวานะคะ ส่วนสระวอนะคะ แกนนอนแกนนอนตั้งเท่ากับอะไรคะ วอแหวนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเอาสระข้างหลังมาผสมคือสระอรวมกันเป็นวออวอนะคะ ทีนี้มาผสมคำกันค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนวากับวอเป็นสระที่ไม่มีในไทยอย่างแน่นอนนะคะ เราก็ต้องเขียนเรียงตามตัวค่ะ เริ่มกันที่พยัญชนะก่อนเหมือนเดิม พยัญชนะของเรานะคะ ตัวแรกก็คือคอควายนะคะ ผสมอยู่กับสระอะไรคะ หันหัวออกจากกันแบบนี้ก็คือสระวานะคะ เราก็ออกเสียงรวมกันว่าวาคะวานะคะ แต่ควบกล้ำได้เลย อาจารย์เชื่อว่าคำนี้จะควบกล้ำง่ายสำหรับคนไทย เพราะว่าคนไทยก็มีคำควบกล้ำนะคะ คอควายกับวอแหวนเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าความอะไรแบบนี้ค่ะ อ่าคำนี้ออกเสียงว่าควา ควาคาวาควาแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็มาที่สระวอกันบ้างค่ะ เราก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะ สระวอไม่มีในไทย เริ่มพยัญชนะก่อน คอควาย ตามด้วยสระอะไรคะ หัวซุกกัน หัวจุ้มกันแบบนี้นะคะ สระ วอค่ะ นะคะ รวมกันเป็นควอ ควอนะคะ ควอคล้ายๆ เอ็มควอเทียอะไรเงี้ยค่ะ ควอ อควาเรียม อะไรเงี้ยค่ะ ควอ คาวอ คาวอ ควอ ควอ แบบนี้นะคะ พูดเร็วๆ แล้วก็ให้มันคอให้ได้ นะคะ ก็คือควบกล้ำระหว่างคอควายกับวอแหวนเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งวิธีการจำแล้วก็วิธีการออกเสียงนะคะ โอเค ทุกคนคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพอไว้ที่สระนะคะหกตัวนี้ก่อนนะคะ เราก็จะเหลืออีกห้าตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปถัดไปนะคะ โอเค อาจารย์เบรกไว้ที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ทบทวนสระหกตัวนี้ให้แม่นก่อนนะคะ ให้แบบโอเคจำได้ทั้งหมดแล้วค่อยไปที่สระถัดไป เราจะได้แบบว่าไม่แบบไม่เบลอนะคะ แบบสมองเบลอนะคะ แบบไปเลย เพราะว่าถ้าเราเรียนแบบ อัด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 อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวท่องจำให้แม่นก่อนเนาะแล้วค่อยไปต่อกันที่ part ถัดไปค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกัน part หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูถึงตอนนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่องให้ด้วยเนาะโอเคไปแล้วค่ะ 안녕 감사합니다.